ของยาต้านอาการซึมเศร้าที่เธอกำลังใช้อยู่ และอัยการก็เตือนเขาว่าถ้าหากเอมิลี่เป็นฆาตกร คดีมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว ไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานะละเมอหรือไม่ แต่ถ้าหากเธอเป็นเหยื่อของการรักษาทางพยาบาลแล้วก็ความผิดก็จะตกมาอยู่ที่โจนาธาน ซึ่งคำพูดนี้ทำให้โจนาธานรู้สึกกลัวนะครับ และเขาก็ยืนกรานว่าในความเป็นจริงสถานการณ์มีความซับซ้อนมากกว่านั้นมาก ต่อมาโจนาธานก็ไปเยี่ยมเอมิลี่ในคุก และเผชิญหน้ากับเธอได้พูดคุยเกี่ยวกับการกระทำของเธอคร่าวๆด้วย แต่จนถึงตอนนี้เธอก็ยังคงไม่สามารถจำอะไรได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับสามีของเธอกันแน่ และเธอเพียงแค่พูดออกมาว่าเธอไม่อยากจะเห็นยาเม็ดใดๆอีกต่อไป โจนาธานที่รู้สึกสิ้นหวังจึงเดินทางไปพบกับดรวิตเตอเรีย และสอบถามความคิดเห็นของเธอเกี่ยวกับสถานการณ์แบบนี้ ดรวิตเตอเรียก็ยอมรับกับโจนาธานอย่างใจเย็นครับว่า ที่จริงเนี่ยนักบำบัดไม่สามารถควบคุมสิ่งที่คนไข้ทำได้ นักบำบัดเพียงแค่ได้แต่แนะนำวิธีเท่านั้น แต่ถึงอย่างนั้นโจนาธานก็อย่ากังวลไปเลย ถึงแม้ว่าดรวิตเตอเรียจะพูดอย่างนี้นะครับ แต่โจนาธานก็กลัวว่าเอมิลี่จะถูกตัดสินว่ามีความผิด แต่ดรวิตเตอเรียก็อ้างว่าพวกเขาจะไม่ตั้งข้อหาให้กับเธอ เนื่องจากว่าเธอจำเหตุการณ์นั้นไม่ได้ ตัดกลับมาที่เอมิลี่นะครับ ตอนนี้เอมิลี่ได้รับการมาเยี่ยมเยียนจากแม่ของมาร์ติน ซึ่งเธอเสียใจมากกับการเสียชีวิตของลูกชาย แม่ของมาร์ตินถามทั้งน้ำตาว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เอมิลี่ก็ยังยืนกรานคำเดิมนะครับว่าเธอจำอะไรไม่ได้จริงๆ เอมิลี่ก็บอกว่าทุกอย่างเกิดจากยาตัวนั้นแน่ๆ เธอได้แจ้งกับแม่ของสามีว่า เธอได้เขียนคำชี้แจงเพื่อสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับผลข้างเคียงของยาแล้ว ในฉากต่อไปแม่ของมาร์ตินก็ไปออกโทรทัศน์สาธารณะ และก็ได้อ่านจดหมายของเอมิลี่ ซึ่งเอมิลี่ได้ขอโทษสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้น เธอหวังว่าจะต้องไม่มีใครทนทุกข์ทรมานแบบเดียวกันกับเธออีก และเธอก็โยนความผิดทั้งหมดไปที่ยาตัวนั้นนะครับ แต่น่าเสียดายนะครับที่คำแถลงการณ์ต่อสาธารณะของเอมิลี่ทำให้ชื่อเสียงของโจนาธานเสียหาย เนื่องจากว่าโจนาธานอนุญาตให้เธอใช้ยาตัวนั้นนั่นเอง ต่อมาในเช้าวันรุ่งขึ้นนักข่าวแท็บลอยด์จำนวนหนึ่งก็มารวมตัวกันหน้าอาคารของโจนาธาน และนักข่าวก็ซักถามเขาเกี่ยวกับเอมิลี่อย่างไม่หยุดหย่อน ครอบครัวของโจนาธานก็ได้รับผลกระทบด้วยเช่นกันนะครับ และไม่สามารถออกจากบ้านได้อย่างสงบ แต่ที่แย่ไปกว่านั้นนะครับ คนไข้คนอื่นๆของโจนาธานที่ได้รู้เรื่องอื้อฉาวดังกล่าว พวกเขาเริ่มสงสัยและไม่ค่อยมีความเชื่อมั่นในตัวโจนาธานในฐานะนักบำบัด หลายวันต่อมาก็มาถึงวันพิจารณาคดีนะครับ โดยทนายความของเอมิลี่ก็โต้แย้งว่าเธอไม่ได้รู้สึกตัวในระหว่างการฆาตกรรม และเอมิลี่จะต้องพ้นผิดจากข้อกล่าวหาทั้งหมด แถมโจนาธานยังให้การเป็นพยานเกี่ยวกับอาการละเมอของเธอ โดยยืนยันว่าเธอไม่ได้เป็นภัยคุกคามใดๆเลย หลังจากการพิจารณาคดีที่ตึงเครียดนะครับศาล